นี่มือใหม่นะครับบรรลัยทีม บึบ
ไกลเรื่อยไปไกล
เอากลับมาก่อนสิ ดึงมา
ดึงมาดึงมา
มันก็จะไปใต้ลมเรื่อยๆ โอ้ บึบ บึบ
แรงกว่าแรงกว่า
เป้าสายไฟ ต่อไปเหนือเหนือลม ก็ไปฝั่งนั้นก็จะไปหาสายไฟเนี่ย
มันจะเป๋ไปแต่
โอ้โหขนาดนี้ยังแบตยังเหลืออีกอะ
มองเห็นหน้าเลยวะ แต่ในการปลูกยางมันแซวเนี่ย มองเห็นหน้าเลยมองเห็นหน้าเลย เห็น
อาการไม่มีเสียเลยเห็นไหม
ไม่มีไม่
จริงๆอะ
มองไม่เห็นแล้วนะ
จริงๆอะลงมามันจะห่อเลยน่ะ
เริ่มมองไม่เห็นแล้วนะ
ตัดผมอะผมยาวเลยนะ
ใครทำโครงไหม
แน่นอนจริง
ลงมาอาการไม่เสียเลยอะไม่หมุนเลยอะ โอ้โห
โอ้โหสวยนะเนี่ยน้องเคยโดน
โอ้โห
เราตั้งแสงแล้วเนี่ยสวยงาม
ลมเก่ามือใหม่ รวมรวมกันแล้วเก่า
เอาเลิกงานแล้วนี่หว่าเนี่ยเห็น สะพายกระเป๋า
เดี๋ยวเรามาดูหุ่นกันว่าขาหุ่นก็ไม่มีนะครับ ว้าว เราก็มีแสงสี ตอนนี้ตอนนี้จะหลอกนักบินแล้วครับ คนว้าวว้าวโอ้โห เอาแล้วครับ บูว้าวนี่แหละครับ
ต่ำไป ไม่ใช่ต่ำ